ขุมทรัพย์ฤดูร้อนกับผู้คุมกฎขี้อาย โบนัส login รับรางวัลหลากหลาย ทั้งพลังงาน และตั๋วเปิดสุ่มสัตว์เลี้ยง กิจกรรมขุมทรัพย์ฤดูร้อนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนี้เท่านั้น ไม่เล่นไม่ได้แล้ว การอัปเดต patch ครั้งใหม่ แจกของสุดว้าว พร้อมตัวละครซัมเมอร์สุดน่ารัก และมีการท้าทายบอสตัวใหม่ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yggdra Chronicle ซึ่งตอนนี้ทางเกม Yggdra Chronicle เขาได้อัปเดต กิจกรรมใหม่และตู้ใหม่เข้ามานะครับ ตู้ใหม่นี้ก็จะเป็นผู้คุมกฎขี้อายแพทริเซียซัมเมอร์ตู้ limited ที่เราควรจะต้องเปิดสุ่มหาไว้ติดทีม เพราะว่าตัวละครนี้ทั้งเก่ง ทั้งโหด และทั้งป่วน โดยเขาก็จะเป็นประเภทเทคโนโลยีอยู่ตำแหน่งหลัง สายสนับสนุนล้างเอฟเฟกต์พลังงาน อย่าง skill ทั่วไป skill แรกเขาก็จะมีผลแย่งชิงอีเทอร์ สามารถขโมยพลังงานอีเทอร์ของฝั่งศัตรูได้ skill ที่ 2 Water Missile เราจะเลือกเป้าหมายตัวไหนก็ได้ 1 เป้าหมายทำการลดอีเทอร์ลดลง 2 หน่วยด้วยกัน และ Ether Blast จะทำการเปิด buff ให้กับเพื่อนๆในพันธมิตร ทั้งฟื้นฟูพลังชีวิตและเพิ่มพลังงานอีเทอร์ได้ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นในส่วนของ skill ติดตัว เมื่อใช้ Active Skill จะสุ่มลบ buff ของศัตรู1อย่าง และจะทำการสุ่มล้าง debuff ของพันธมิตร 1 อย่าง ตัวนี้ก็เลยจะโหดมากนะครับทั้ง PVP และ PVE ด้วยความที่ว่าเป็นตู้ limited ไม่ควรพลาดที่จะต้องเปิด และเขายังมาพร้อมกับคู่หูสุด limited อย่างเลเปีย ตัวนี้เขาก็จะเป็นประเภทธรรมชาติ สายเพิ่มอัตรา critical สร้างความเสียหายแบบสุ่ม และยังลดพลังป้องกันของศัตรูได้ด้วย 1 ตัวละครที่สามารถเอาไปบิ้วคู่หูคู่กับวาคิรีได้หลากหลายตัว แนะนำให้เปิดติดไว้เช่นกันนะครับ นอกจากนี้เขายังมีตู้ rate up พันธนาการชั่วนิรันดร์อย่างซานเดีย สุดยอดตัวละคร debuff เมื่อเราอัปเกรดขึ้น 4 ดาว ชุดปลุกพลังบอกเลยว่าสุดๆ ควรที่จะต้องเปิดอย่างน้อยให้ได้ 4 ดาวนะครับ ถึงจะได้ร่างปลุกพลังแบบนี้ และสำหรับกิจกรรมขุมทรัพย์ฤดูร้อน เขาก็จะให้เราไปเผชิญเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อปลดล็อกการท้าทายบอสกรีนดากอน เมื่อเราผ่านเนื้อเรื่องเคลียร์แผนที่กิจกรรมก็ยังได้รับของรางวัลยังเป็นคู่หูตัวนี้นะครับกรีนดากอนถึงแม้ว่าเป็นแค่ระดับ SR แต่ความสามารถบอกเลยว่าล้นเหลือมาก เราสามารถอัปเกรดตัวนี้มีเท่าไหร่โถมไปให้หมดได้เลย และยังได้รับพร้อมกับเครื่องประดับที่มีจี้ เราจะได้ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงเคลียร์แผนที่กิจกรรมที่ 7 จะได้รับเป็นตั๋วอัญเชิญวาคิรีถึง 5 ใบ และเคลียร์บอสกิจกรรมที่ 5 จะได้รับเป็นพื้นหลังชายหาด เราสามารถมาตกแต่งพื้นหลัง เพื่อเพิ่มความสวยงามได้ใหม่ จากตรงนี้เลยครับ ไม่ว่าเราจะใส่วาคิรีตัวไหนไป ก็จะมีความน่ารักพร้อมคลื่นที่ซัดสาดแบบนี้ อันนี้ผมก็ใส่มารูรุซัมเมอร์เข้าไปนะครับ น้องก็มาพร้อมกับเรือยาง น้องแมว พร้อมตั้งโลจู่โจม บวกคู่กับค้อนของเล่น ในส่วนของมารูรุซัมเมอร์แค่เราเล่นเนื้อเรื่องขุมทรัพย์ฤดูร้อน เราก็จะรับฟรี เป็นตัวละคร 1 ดาวมาให้เลยนะครับ และเรายังสามารถหาชิปเศษจากร้านค้า โดยใช้เครื่องประดับที่มีจี้ทำการแลกซื้อ ซื้อได้ถึง 50 ชิปเศษด้วยกัน นอกจากนี้เขาก็จะมีพวกผนึก Yggdra ที่เราสามารถซื้อได้ มีหินวิญญาณ Green Dragon มีหาดทราย มีเตียงอาบแดด แบบเดียว และแบบคู่ มีตั๋วอัญเชิญวาคิรี ตั๋วอัญเชิญคู่หู ยังมีไอเทมส่งของขวัญให้เหล่าวาคิรี อัปเกรดคู่หู และก็พวกเอเลส EP มีหมดนะครับ และยังมีหีบสมบัติที่เราจะหาชิปเศษมารุรุพร้อมของรางวัลอื่นๆ ได้อีกมากมาย แล้วได้แบบเรื่อยๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วอุปกรณ์ ระดับ 3 ตั๋วเลือกของขวัญระดับ L อีเทอร์คิตันผนึก Yggdra เอเลสหินเสริมพลัง กล่องวัสดุโพสลามเผื่อใครอยากได้น้องมารุรุอัปเกรดดาวให้มากขึ้นอย่าง 4 ดาว 5 ดาว เราก็หาชิปเศษจากตรงนี้เพิ่มเติมไปได้ แต่การที่เราจะเปิดหีบสมบัติ เราก็ต้องมีแผนที่สมบัติก่อน คือโดยพื้นฐานแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับที่มีจี้ หรือแผนที่สมบัติ เราก็จะได้รับก็ต่อเมื่อเราไปตะลุยบอสในช่วงขุมทรัพย์เขาก็จะมีบอสเป็นระดับปกติ และระดับยาก การที่เราต่อสู้บอสระดับยากก็จะเป็น Black Dragon เราจะได้เป็นอีเทอร์และก็ตั๋ววาคิรีส่วนถ้าเป็นระดับปกติ รางวัลพื้นฐานก็จะเป็นเครื่องประดับที่มีจี้ และแผนที่สมบัติ ส่วนการผ่านครั้งแรกจะได้รับเป็นอีเทอร์ 50 พร้อมหินวิญญาณ Green Dragon โดยของรางวัลพื้นฐานเราสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์โบนัสการได้รับจำนวนให้มากขึ้นได้ โดยใส่วาคิรีให้ตรงตามเงื่อนไข เขาก็จะมีแพทรีเซียซัมเมอร์ มารูรุซัมเมอร์ อาพิสซัมเมอร์ และก็จะมีวาคิรีอย่างไอชา และลีเดีย การต่อสู้ด่านปกติบอส Green Dragon จะสู้ได้ง่ายมาก เราสามารถใช้วาคิรีตัวไหนผ่านด่านไปก่อนก็ได้ ให้สำเร็จเงื่อนไข 3 ดาว จากนั้นเราก็แค่ทำการลงวาคิรีที่บวกโบนัส อย่างลีเดียก็จะเป็นตัวนี้นะครับ และไอชาก็จะเป็นตัวนี้วาคิรีตั้งต้น 2 ดาว แน่นอนต้องมีตัวละครแจกฟรีอย่างมารุรุ ตัวแท้งผู้พิทักษ์ปกป้องจุดอ่อน ประเภทเทคนิคยืนอยู่แนวหน้า และแพทริเซียซัมเมอร์ตัวละคร limited ที่ควรที่ต้องเปิดสุ่มนั่นเอง อย่างน้อยถ้าเราใส่วาคิรี4ตัวแบบนี้ โบนัสที่เราได้รับก็จะบวกถึง 80%ที่เหลือก็แค่ไปทำการกวาดล้าง โดยการซื้อ stamina อาจจะซื้อสักวันละ 4 ครั้ง หรือมากกว่านั้นแล้วแต่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีวาคิรี pass ที่เป็นแพ็กเกจสุดคุ้ม เราจะได้ทั้งอีเทอร์ ช้างพ่นน้ำรูปปั้นช้างที่เราสามารถเอามาใส่ไว้ในบ้านได้ และของอื่นๆอีกมากมายสุดคุ้มมากๆ ไม่ควรพลาดจัดไปได้เลยนะครับ เติมให้หมด นอกจากนี้เขายังมีแพ็กสุดคุ้มรายวัน ที่เราจะสามารถหาพวกพลังงานเพชรแบบพรีเมียม ตั๋วเปิดสุ่มคู่หู limited ตั๋วเปิดสุ่มอัญเชิญแบบ limited ยังมีการเติมเงินสะสม แจกทั้งตั๋ววาคิรี3ดาว และที่อัปเกรดคู่หูอีกมากมาย พร้อมแพ็กเกจสุดคุ้มที่มาใหม่ แพ็กตั๋วสุดอลังการดูอนิเมะฟรีกับบิริบิริพรีเมียม อันนี้เราก็จะสามารถดูอนิเมะได้ฟรีนะครับของทางแอปบิริบิริเนี่ยเราสามารถไปจัดเพิ่มเติมได้ เพราะเป็นแพ็กเกจสุดคุ้มมาก บอกเลยว่าไม่คุ้มยังไงไหว แล้วก็จะมีพวกแพ็กเกจรายสัปดาห์ ล่าขุมทรัพย์ฤดูร้อน ได้รับพวกตั๋วอัญเชิญนะครับ มีแพ็กเกจแนะนำและก็มีแพ็กเกจคู่หู ฉะนั้นเราต้องจัดให้หมด นอกจากจะได้สนุกแล้วยังได้ความคุ้มค่า และยังได้พัฒนาตัวละครของเหล่าวาคิรี stamina ก็เอามาผ่านแบบนี้นะครับเลเวลบัญชีของเราก็จะเด้งได้ไวมากขึ้น ของรางวัลเนี่ยก็จะเยอะมากยิ่งขึ้น หมายถึงเราก็จะมีพลังงานเอาไว้ฟาร์ม และไปซื้อของในร้านค้าตามที่เราต้องการได้เลย ยังไงก็ควรที่ต้องจัดให้หมดอยู่แล้วนะครับ จากตรงนี้นี่ผมจัดหมดไปหนึ่งหน้า ได้ทีทั้งอัปเกรดเศษยกระดับ และเศษของมารุรุหลังจากที่เขาเปลี่ยนหน้า คราวนี้ถ้าผมเก็บครบอีก 300 ผมก็จะได้ผนึก Yggdra อีก 25 ชิปเศษของมารูรุอีก 20 กดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆได้เลยครับ อันนี้เราพูดถึงการันตีเลยนะ นี่กดเข้าไปครับอีก 50 ครั้ง ชิปเศษของมารูรุมาอีก 3 แล้วก็เอาเครื่องประดับที่มีจี้มาทำการซื้อของที่เราต้องการอีกตรงนี้ซื้อไป แล้วก็เดี๋ยวมาลองต่อสู้บอสว่าไม่โหดจริงหรือเปล่า เรามาเริ่มกันที่ด่าน 4 ก่อน ผมจะใช้ตัวละครตามเงื่อนไข เพิ่มเติมเลยก็คือยูเรีย เราสามารถกด auto เพื่อโจมตีไปได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าแม้น้องมารูรุเนี่ยจะเป็นตัวละคร1ดาว แต่ความโหดความเก่งของเขาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ยิ่งเราสามารถอัปเกรดขึ้นสู่ 3 ดาวได้ เขาก็จะสามารถสร้างโล่ barrier ได้ก่อนเลย โหดจริงโหดจังนี่ผมเปิดปรับ speed ไป 2 น้องเคาะด้วยค้อนของเล่นนะครับ ไอชาโจมตี turn ของ monster ปล่อยไปนะครับ นี่ลง skill ฟึบฟึบฟึบโลแตกแล้วยังไง รอเข้าสู่ turn ของฉัน จัดมาที่ turn ของฉันนะครับ ยูเรียเปิด Ether Blast เพื่อป่าศัตรูแบบหมู่ไปก่อน แบบนี้แค่นี้เห็นไหมครับ ฝั่งตรงข้ามก็แทบจะหายแล้ว ไอชา เดี๋ยวรอบหน้า แต่บอสเนี่ย Green Dragon นอนลงไปก่อนแล้วนะครับ อย่างว่าระดับ 4 ก็จะมีความง่ายมากกว่า แต่ของที่เราได้ไอเทมพวกนั้นนะครับก็จะได้น้อยกว่าเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าแต่ก็น้อยกว่าไม่เยอะ เพราะแผนที่สมบัติเราได้เท่ากัน แต่เครื่องประดับที่มีจี้จะได้แตกต่างกัน และคราวนี้มาต่อสู้ระดับ 5 กันดู กดไปนะครับด้วยทีมเดิม พลังทีมที่เขาแนะนำเนี่ยอยู่ที่ 16,000 เขากะมาให้แบบว่าเราสามารถทำ quest ทำภารกิจตะลุยด่านกันได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มต้นเล่น อาจจะมีสร้างตัวมานิดนึงเนี่ยการฟาร์มสู่ระดับ 5 นะครับจะเป็นเรื่องไม่ยากเลยนะครับ ไอชาโจมตี บอสติดพวก debuff ลดกงลดเกาะติดเลือดไหล น้องมารุรุ เจอโล่เรือแพน้องแมว <laughs> แล้วก็ยูเรียนะครับ เปิด ultimate ไปอีกสักทีหนึ่งเพื่อทำการปิดศัตรูแบบนี้นะครับ ไอชาเนี่ยผมว่าแรงเอาเรื่องนะครับ อย่าว่าแต่ไอชาเลยลีเดียก็แรง ยิง 3 ดาวนะครับ สามารถใส่หลับของ monster ได้ด้วย จะเป็นอะไรที่โหดมากขึ้นไปอีก บอสเปิด buff นะครับ เพิ่มพลังป้องกัน และยังไงสิ ตอนนี้ติดเสียเลือด เราต้องปิดแล้วล่ะท่าไม้ตายของไอชา แล้วก็ท่าไม้ตายของลีเดียนะครับ ติดลับ ปิดฉากเรียบร้อยครับ นี่แหละ ระดับ 5 เห็นไหมครับ บางคนเนี่ยอัปเกรดแค่เลเวล 1 ก็ผ่านได้แล้ว ง่ายจริง ง่ายจัง แล้วของแบบคุ้มค่า นี่เลยครับก็คือการอัปเดตขุมทรัพย์ฤดูร้อน 1 กิจกรรมใหม่ของทาง Yggdra Chronicle ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด ทั้งเหล่าตัวละครใหม่ในช่วงซัมเมอร์ ทั้งตัวละครแจกและบอสใหม่ แนะนำให้เพื่อนๆมาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ใส่ไว้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาสนุกในช่วงฤดูร้อนกันนะครับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ